สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะยี่ห้อโคลัมเบียนะครับ นี่นะครับ อาการมันหลุดออกจากกันเป็นแผ่นเลยนะครับ ข้างนี้ก็เริ่มอ้าแล้วนะครับ นี่นะครับ อ้าแล้วนะครับ นี่อาการอ้าหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็อ้านะครับ นี่นะครับ อ้าหมดนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อ้า ขั้นตอนทำก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วเราใช้กาวทาเลยนะครับ พอดีตรงนี้มันไม่มีคราบไขมัน เราสามารถทากาวได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทากาวได้เลยครับ ใช้กาวนะครับ จะใช้กาวยางกาวเหลืองนะครับ ใช้กาวยางนี่แหละครับ เปิดฝาเลย เปิดฝาเลย มันเป็นน้ำมันก็ต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ ตรงแปรงนะครับขนมันจะเปียกๆนะฮะ ขั้นแรกก็ตักกาวนี่เลยนะครับ ตักกาว แล้วก็เริ่มทาเลยนะครับ เอาข้างนี้ไว้ทีหลัง ทาข้างนี้กันนะครับ ทาตรงนี้เลยนะครับ ทาขอบเดิมมันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ทารอยเดิมมันเนี่ยนะครับ ทาอย่าให้มันเลอะนะครับ เพราะว่าเป็นรองเท้านี้มันเป็นรองเท้ามือสอง เดี๋ยวพ่อค้ามือสองเขาจะไปขายนะครับเขาจะเย็บ ถ้าไม่เย็บมันจะขายไม่ออกถ้าเย็บแล้วมันได้ราคาแล้วครับ ก็ทากาวอย่างนี้นะครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ทาบริเวณขอบอย่าให้เลอะนะครับ ถ้าเลอะแล้วไม่สวยนะครับ เพราะว่า มันเป็นรองเท้ามียี่ห้อนะครับ ครับทาบริเวณนี้นะครับ ทาให้ทั่วเลย อย่าให้มันเลอะ เน้นเลยนะ อย่าให้เลอะ อย่าให้เลอะนะครับ ทาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาตรงนี้เลย นี่นะครับ ทาเร็วรวดเร็วเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ บริเวณขอบๆนี้เน้นเลยจะให้เลอะนะครับ ถ้าเลอะไม่ได้เดี๋ยวลูกค้า ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าต้องวิถีพิถันเน้นหน่อย ทำอย่างนี้นะครับ ทาเข้าไป พอมันทั่วแล้วเราก็ทาตรงบริเวณกลางนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับ ครับอีกบริเวณที่มันอ้านี่นะครับ อ้านี่เราก็แปรงสอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ5 นาที7 นาทีได้ครับเพราะกาวนี้แห้งไวนะครับ ครับนี่เราก็ทิ้งไว้แล้วครับ ต่อไปเราก็มาทาด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ทายาวเลยนะจะให้เลอะขอบนะครับ ต้องเน้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้ามือสอง เขาจะเอาไปขายนะครับเนี่ยครับต้องทาอย่างนี้นะครับ ทาลากยาวอย่างนี้นะครับ อย่าให้มันเลอะขอบนะครับ ถ้าเลอะแล้วมันแบบคนไม่มีฝีมือมันทำไม่ได้นะ เดี๋ยวต้อง ครับผม ต้องทาอย่างนี้นะครับ ทาให้ทั่วเลย ทาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทากาวอย่างนี้นะครับ ทาตามขอบนี่นะครับ ทาตรงขอบนี่นะครับ ทาเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทามางี้ไปเลยนะครับ ตรงขอบนี่นะครับ อ้าวเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับตรงนี้ก็แห้งตรงนี้ก็ อันนี้นะครับ ตรงนี้มันก็หลุดก็เอาไม้จิ้มฟันค้ำมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับค้ำอย่างนี้แล้วเราก็ทากาวเหมือนเดิมนะครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับทาตามรอยเดิมมันนี้นะครับ ทาอย่างนี้ครับทาตามรอยเดิมมันนี้นะครับ อย่าให้มันเลอะนะครับถ้าเลอะไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับต้องทาให้ดีๆอย่าให้เลอะเลย ทาอย่างนี้นะครับ อย่าให้มันเลอะทาให้ทั่วอย่างนี้เลย ครับ เสร็จแล้วก็ทาตรงนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันออกไปมันเกะกะ โอ้ย เดี๋ยวมันจะหลุดเฟรมเรื่อยเราไม่ค่อยได้ดูกล้องนะดูแต่รองเท้านี่นะครับ ทาให้ทั่วเลย นี่นะครับทาให้ทั่วเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอา ไม้จิ้มฟันนี่ค้ำไว้อย่างนี้นะครับ ค้ำอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที7 นาทีก็ติดได้นะครับ ครับแล้วอีกข้างนี้มันอ้าเราก็ติดนะครับเวลาติดดีๆให้ดีๆนะครับอย่าให้มันเลอะนะครับ นี่นะครับติดก็ทำอย่างนี้ครับอย่าให้เลอะเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับทาอย่างนี้ค่อยๆทาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดทิ้งอย่างนี้เลยนะครับกดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับให้มันแห้งคาเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาเย็บทีหลังนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับทำนี้เลยนะครับอย่าให้เลอะนะครับ นี่ถ้าเลอะอย่างนี้ให้รีบเช็ดเลยให้รีบเช็ดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับอย่าให้เลอะนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้รอให้มันแห้งคาเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทาเฉพาะฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ ทาฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็กดทับเข้าไปแล้วครับ อย่างนี้นะครับ ตักกาวอีกหน่อย ทาบริเวณนี้จุ๊บเอาแค่นี้เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งคาเลยนะครับ เป็นงานวิถีพิถันนะครับ เป็นงานละเอียดนะครับทำนี้นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็มันอ้าอย่างนี้นะครับ เปิดเข้ามาอย่างนี้ทาเข้าไปอย่างนี้นะครับลากยาวเลยครับแล้วก็กดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ข้างนี้เราก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้7 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาติดกาวนะครับ หลังจากกาวมันแห้งเราก็มาติดได้เลยนะครับนี่นะครับติดได้เลยนะครับ นะครับ ติดได้เลยตอนนี้มันอ้าใช่ไหมเราก็มาติดได้นะครับ ติดก็ไล่ตามรอยเดิมมันนี่นะครับ ดึงเข้าไป นี่นะครับติดให้มันได้รอยเดิมมันเลยนะเป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะครับให้มันติดเป๊ะๆเลยนี่นะครับ ไล่ให้ทั่วเลย นี่นะครับ ติดเป็นลักษณะนี้อันนี้เราก็มาเริ่มติดนะครับ วิธีติดก็ติดอย่างนี้นะถ้า <coughs> ติดตรงๆไปเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันหด และไอตัวพื้นนี้มันยืดนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับเอาตรงส้นเนี่ยนะวางให้ตรงศูนย์เลยนะครับ วางให้ตรงศูนย์เลย การเอาตั้งแต่ท้ายสุดนี่นะครับ เอาให้มันตรงเลยนะฮะพอตรงเสร็จแล้ว เราก็กดด้านนี้ให้มันติดเลยนะฮะตรงท้ายนี่นะครับ ติดเลยกดให้ติดเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ เทคนิคการติดก็ทำอย่างนี้นะครับหาไม้หาปากกาหาอะไรก็ได้มาลองอันนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดตรงนี้นะกดตรงหัวเนี่ยครับติดอย่างนี้ถ้าเราจะไปติดตรงนี้ฮะมันจะเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับมันจะไม่เต็มมาเพราะว่าตัวนี้มันยืดไอตัวบนนี้มันหดแล้วครับเราก็ติดตรงปลายนี้ก่อนนะตรงปลายตรงหัวนี่นะครับ ติดตรงเสร็จแล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเราก็กดให้มันติดตรงหัวนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ พอดึงออกเสร็จแล้วเราก็ค่อยไล่เลยนะไล่ตั้งแต่นี้นะครับให้มันติดทั่วไปเลยนะครับตรงไหนที่มัน เกินไปเราก็อ้าหน่อยหนึ่งกดเข้าไปสนิทเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับ กดเข้าไปนี่นะครับนะครับเสร็จแล้ว ข้างนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับกดเลยนะครับ ไล่ดูให้ดีนะครับกดให้สนิทเลยนะครับกดเข้าไปอย่างนี้ครับ เนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ไล่ให้ทั่วทุกมุมนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาทุบ ไปฮะทุบให้มันแน่นๆนะครับ ทุบกับเหล็กสามขาก็ได้พอดี เราแบบ ทำสอนแบบง่ายๆครับคือเอาอย่างนี้นะครับจะเหล็กสามขาคำนี้นะครับจะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเอาของจริงเลยก็ได้ครับทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดกล้องลงก่อนคืออย่างนี้นะครับ นี่แหละครับตอกเข้าไปเลย ตอกเข้าไปเลยฮะ ตอกให้ทั่วเลยนะครับ พอติดกาวเสร็จแล้วเราก็มาทำการเซาะร่องได้เลยนะครับใช้เหล็กเซาะเนี่ยแหละครับนี่นะครับใช้เหล็กเซาะอย่างนี้นะครับเซาะร่องได้เลยนะครับเซาะก็ตามขอบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับเซาะเข้าไปเลย ใช้ข้อหน่อยนะครับ ใช้ข้อไปหน่อยนะครับ เซาะไปเงี้ยไปให้รอบเลยนะครับทำนี้นะครับ เซาะเข้าไปเลย ไอ้พื้นนี้มันจะเหนียวหน่อยนะครับมันเป็นยางดิบ จะเซาะยากหน่อยนะถ้าไอ้เหล็กเซาะไม่คมมันจะไม่เข้าเลยนะครับ นี่นะครับวิธีเซาะ ถ้าเรา ดันเข้ามาไม่ไปเราต้องกระแสะกระแสะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากดยาวไม่ได้เราก็กระแสะกระแสะอย่างนี้ไปฮะ นี่นะครับ นี่ครับเซาะอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราลากยาวได้ก็ลากไปเลย ถ้าลากไม่ได้เราก็กระแสะกระแสะอย่างนี้นะครับ เทคนิคการเซาะร่องนี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับนี่นะครับ แสะกระแสะอย่างนี้ไปเลยตามริมขอบมันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไปเรื่อยๆเลย มันจะยากหน่อยมันเป็นยางดิบนะครับ อย่างนี้นะครับหลังจากนี้เราก็มาเริ่มเย็บเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับ วิธีเย็บนี่ก็สำคัญนะครับ เพื่อความแน่ใจจิ้มขี้ผึ้งกันนะครับ จิ้มขี้ผึ้งเข้าไปเย็บเริ่มต้นตั้งแต่นี้นะครับแทงให้มันทะลุข้างในนี่นะครับ นี่ครับพอมันอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่นะครับปลายเข็มนะครับมีอยู่ลักษณะนี้ใช้ด้ายสีเทานะครับเพราะว่า เจ้าของเขาเน้นเลยนะครับ ดึงมันนะครับ ไอความยาวเนี่ยนะครับวัดไว้2 รอบแล้วนะครับแต่นี่ผมวัดเรียบร้อยแล้วนะทำอย่างนี้นะครับ มันจะต้องเน้นให้สวยๆหน่อยนะครับด้านในนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับบิดเกลียวด้วยลูกค้างแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ความที่ห่าง1 เซนนะครับนี่นะครับเย็บแบบนี้นะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ บิดเกลียวดึงไปข้างหน้าแทงยากก็จุ่มขี้ผึ้งจิ้มขี้ผึ้งเข้าไปนะครับ ทำนี้นะครับ โอ้ยจะยากหน่อยนี่นะ เนี่ยเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สอดห่วงบิดเกลียวเข้าไป นี่นะครับแทงนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยแข็งด้วย ไอ้ตรงร่องตรงนี้มันไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอกครับมันจะมีปัญหากับตรงด้านในนะครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเราต้องเล็งให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าคดไปคดมาแล้วมันไม่สวยนะครับเนี่ยมันสำคัญมันอยู่ตรงที่โชว์ด้านบนนี้นะครับแต่ด้านข้างไม่เท่าไหร่นะครับ จิ้มขี้ผึ้งทุกครั้งเพราะว่าตัวนี้มันจะแข็งหน่อยนะครับ ความที่ห่าง1 เซนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงระหว่างความห่างที่ของเข็มอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ กินยากนะครับคู่นี้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ บิดเกลียวนะครับบางช่วงบางทีที่มันจังหวะที่มันเย็บง่ายๆมันก็จมไปไวหน่อยนะครับ ส่วนไหนที่มันเหนียวๆแข็งๆก็จะยากหน่อยนี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆครับ สวยไม่สวยมันอยู่ที่ด้านในนะครับเนี่ยมันยังคดไปคดมาเนี่ย เย็บลำบากมากๆเลยนะครับมันจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนะ อุ้ย บิดเกลียวอย่างนี้ เดี๋ยวเราโค้งเราก็ต้องโค้งตามมันนะครับ รัศมีข้างนอกนี่จะห่างกว่ามันจะห่างกว่าด้านในด้านในจะทีนะครับเพราะว่า รัศมี มันแบบวงล้อนะครับ ข้างนอกมันจะห่างข้างในมันจะทีนะครับลักษณะนั้นนะครับรัศมีก็เย็บไปตามรัศมีของมันนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเริ่มมีวิแววจะเป็นเส้นเป็นสายบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับเย็บแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับโค้งตามแนวของมันเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมันจะยากก็ยากตรงนี้นะครับ ต้องเล็งให้ตรงนะครับด้านใน มันเหนียวด้วยนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ นี่นะครับด้านในจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมนี่นะฮะ ลักษณะนี้นะครับทำยากหน่อย ยากมากๆเลยรองเท้าคู่นี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับแทงเข้าไปความที่ห่างข้างนอกก็ประมาณ1 เซนข้างในแต่มันไม่ข้างในมันจะทีกว่านะครับเพราะรัศมีมันจะไม่เหมือนกัน นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะสวยไม่สวยอยู่ที่เรากะ แทงให้มันตรงๆนะครับสวยไม่สวยอยู่ตรงที่เรากะตรงนี้นะครับถ้าแทงให้มันตรงๆมันก็โอเคแล้วครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับข้างในนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้มันเจอกันมันก็จะได้ รอบพอดีนะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับนี่ครับ นี่ก็อีก นี่ก็เข็มสุดท้าย เข็มสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราแถมให้อีกหนึ่งเข็มครับเพื่อความมั่นใจ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยดูแล้ว คดไปคดมาบ้างนี่นะ เดี๋ยวมัดเลย โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ แทงเข็มใหม่แทงเข็มใหม่ โอ้ยยากจริงๆนะ เสร็จแล้วเราก็มัดเลยนะครับ มัดเส้นที่มันตึงเนี่ยนะครับมัดสองรอบ มัดสองรอบเนี่ยได้ไว้พอดีเลยนะครับดึงเส้นไหนเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเย็บเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เย็บรอบด้านข้างก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ กล้องโฟกัสไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ไงดูนะครับ เป็นลักษณะนี้ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ แล้วอีกข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าทำทั้งสองข้างมันกินเวลามากนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ผมรองเท้าโคลัมเบียรองเท้าแตะหนังแท้
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม